ระยะยอดเสาไฟที่ผมส่องตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ เมตรโดยประมาณนะครับพี่ๆ เส้นเลนโคตรสวยเลยนะพี่นะ เลนก็โคตรใสเลยนะครับพี่ๆ โอ้โหมองแล้วเพลินตาจริงๆนะพี่นะ วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับผม ส่องโดยเจ้ากล้องรุ่นนี้เลยครับพี่ๆของค่าย Discovery นะครับ นี่ Discovery นะครับ VTZ หกขีดยี่สิบสี่คูณสี่สิบ sf ffp นะครับ เขาก็จะมีสองขนาดนะพี่นะ มีขนาด สี่ขีดสิบหกคูณสี่สิบ กับ หกขีดยี่สิบสี่คูณสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับว่าผมส่องยอดเสาไฟยอดไหนนะครับ นะ นี่เห็นบ้านหลังคาสีแดงๆส้มๆไหมครับ นู่น นู่นเลยไปอีกนะครับ ตรงนู้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร สองร้อยแปดสิบ เมตรโดยประมาณนะพี่นะ อ่า สองรุ่นนี้ก็การใช้งานเหมือนกันทุกอย่างนะพี่นะ เป็นสีทองกาไฟสีพิเศษนะครับ ตัวจริงสวยมากนะพี่นะ นี่ นะครับ โคตรสวยเลยนะพี่นะ แตกต่างกันแค่ระยะใช้งานแค่นั้นเองนะพี่นะ อ่า ตัว สี่ขีดสิบหก ตัวนี้นะครับ ระยะใช้งานก็เริ่มตั้งแต่ ห้า เมตรนะครับ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรโดยประมาณนะพี่นะ ส่วนเจ้าตัว หกขีดยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ระยะใช้งานก็ประมาณ เริ่มต้นที่ เจ็ด เมตร เจ็ด เมตร ถึงประมาณ สามร้อย เมตร โดยประมาณนะครับพี่ๆ แต่การใช้งานทุกอย่างเหมือนกันนะ เป็นปรับนอกนะ set zero ได้นะครับ แล้วก็มีปรับหลาข้างนะครับ มีฝากระดกหน้าหลังแถมไปให้นะครับ สองรุ่นนี้ โอ้โห โคตรสวยเลยนะพี่นะ ตัวจริงสวยมากนะครับ อ่า เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะพี่นะ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค V.1 นะครับผม วันนี้นะครับน้องจะเอาเจ้ากล้องสองรุ่นนะครับ ที่สวยงามมากๆนะพี่นะ เป็นสีพิเศษนะครับผม นี่ของค่าย Discovery เลยนะครับ นี่เป็นสีทองกาไฟนะพี่นะ สวยมากนะครับ Discovery นะครับ VTZ สี่ขีดสิบหกคูณสี่สิบ sf ffp นะครับ แล้วก็ Discovery นะครับ VTZ หกขีดยี่สิบสี่คูณสี่สิบ sf ffp นะครับ สองรุ่นนี้จะเป็นกล้องเส้นขยายตามนะครับพี่ๆ การใช้งานเขาจะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ ต่างกันแค่ระยะใช้งานแค่นั้นเอง อ่า เดี๋ยวผมไปรีวิวของแถมให้ฟังก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปคุณสมบัติเจ้ากล้องสองรุ่นนี้นะครับผม ของแถมนะครับก็จะมีนี่เลย วงล้อปรับหลานะครับ อ่าใบคุณสมบัติกล้องนะพี่นะ ท่อบังแสงนะครับนี่สองรุ่นนี้เขาจะแถมเหมือนกันทุกอย่างนะพี่นะ แล้วก็สมุดคู่มืออยู่ตรงนี้นะด้านล่างอาจจะมองไม่เห็นนะพี่นะ ผ้าเช็ดเลนนะครับสีฟ้าๆอยู่ตรงนี้ ขาจับนะครับ กล้องสองรุ่นนี้จะเป็นกล้องคอท่อสามสิบเหมือนกันนะครับก็จะแถมเป็นขาจับกล้องคอท่อสามสิบมิล สำหรับพี่ๆท่านไหนรางสิบเอ็ดมิลหรือรางยี่สิบมิลก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับมีให้เลือกสองขนาดนะครับผม แล้วก็มีนี่เลยระดับน้ำตั้งกล้องไฟฉายคาดหัวนะครับผม ของแถมทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม มาเดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติให้ฟังนะพี่นะว่ามีอะไรบ้างแตกต่างกันตรงไหนบ้าง คือทุกอย่างโดยรวม มีฝากระดกหน้าเหมือนกันนะครับหน้าหลังนะครับผม เป็นระบบปรับนอก set zero ได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับนี่ นี่นะครับ ปรับขึ้นลงปรับซ้ายขวานะครับผมนี่ ดึงขึ้นออกมาปรับนะครับแล้วก็กดลงล็อกนะครับ แล้วก็มีปรับหลาข้างเหมือนกันนะครับนี่ระยะหลานะครับ ปรับหลาข้าง ส่วนตัวดีตัวนี้เห็นไหมครับก็หมุนออกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้ใส่อ่าวงล้อปรับหลานะพี่นะ วงล้อปรับหลานี่ตัวนี้ก็คือไว้ใส่ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวใส่แล้วมันจะมีล็อกให้เข้านะพี่นะแล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะครับผม เสร็จแล้วก็ท่อบังแสงก็จะใส่ด้านหน้านะครับเห็นเกลียวด้านหน้าไหมครับ ถอดฝากระดกออกแล้วก็เอาเกลียวหมุนได้เลยนะพี่นะเพราะท่อบังแสงเขาจะมีเกลียวหมุนให้เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับผมการใช้งานง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็จะบอกว่าเจ้ากล้องสองรุ่นนี้ก็จะมีปรับตาหลังด้วยนะพี่นะ ปรับตาหลังสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับมีปัญหาด้านสายตาสายตาสั้นสายตายาวก็ปรับตาหลังช่วยได้เยอะเลยนะพี่นะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับสายตาปกตินะไม่จำเป็นต้องปรับตาหลังช่วยนะพี่นะแค่พี่ตั้งกล้องให้ตรงจุดนะตั้งขึ้นลงตั้งซ้ายขวาให้ตรงจุด แล้วก็ระยะซูมระยะปรับหลาที่เราโฟกัสแค่นั้นเองครับพี่แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว นะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้งานเหมือนกัน ปรับนอก set zero นะครับนี่ดึงขึ้นปุ๊บปรับปุ๊บเสร็จแล้วกดลงนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาปรับนอกเหมือนกันทุกอย่างเห็นไหมครับนี่ กดลงนะครับปรับหลาข้าง นี่แล้วก็ท่อบังแสงใส่ด้านหน้าเห็นไหมครับเหมือนกันทุกอย่างเลย มีปรับตาหลังเห็นไหมครับ ต่างกันแค่ระยะใช้งานแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหกขีดยี่สิบสี่เท่าระยะใช้งานก็เริ่มตั้งแต่เจ็ดเมตร ถึงประมาณสามร้อยเมตรโดยประมาณนะพี่นะตัวหกอ่าหกขีดยี่สิบสี่เนี่ยระยะใช้งานเขาจะไกลกว่า จะไกลกว่าตัวสี่ขีดสิบหกนะครับ ตัวสี่ขีดสิบหกก็ระยะใช้งานก็เริ่มตั้งแต่ประมาณห้าเมตรนะครับ ห้าเมตรถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรโดยประมาณนะพี่นะ นี่ ก็พี่ๆท่านไหนชอบใกล้ไกล ระยะไม่เหมือนกันก็สองตัวนี้ก็มีให้เลือกสองขนาดนะพี่นะ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆมาเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะว่าว่าความยาวเนี่ยแตกต่างกันเยอะไหม นะครับ อันนี้เริ่มจากวัดตัว สี่ขีดสิบหก ก่อนนะพี่นะ ตัว สี่ขีดสิบหก เนี่ยไม่ถึง หนึ่ง ไม้บรรทัดนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด จุด ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนตัว หกขีดยี่สิบสี่ เนี่ยก็ประมาณ สิบสาม เดี๋ยวผมวัดให้ ประมาณ สิบสาม นิ้วโดยประมาณนะพี่นะ ประมาณ สิบสาม นิ้วโดยประมาณก็ต่างกันไม่เยอะนะพี่นะ ส่วนน้ำหนักน้ำหนักก็ต่างกันแค่ไม่เท่าไหร่นะ น้ำหนักกลางๆนะเนี่ยน้ำหนักกลางๆนะพี่นะ อ่า พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะพี่นะ นี่ช่องทางการติดต่อของผมเองนะครับผม มี Facebook นะครับ ชื่อเพจเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ครบๆแบบนี้เลยนะพี่นะ โทรมาได้เลยนะพี่นะ โทรมาได้ เบอร์ผมก็แอดไลน์มาได้เหมือนกันขึ้นเหมือนกันนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะพี่นะ กับเจ้ากล้องสองรุ่นนี้นะครับ Discovery นะครับ VTZ สี่ขีดหกคูณสี่สิบ sf ffp กับ Discovery นะครับ VTZ หกขีดยี่สิบสี่คูณสี่สิบ sf ffp นะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Spice Test Copy ก็ลาไปก่อนแล้วครับพี่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ